สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีหน้าสุดท้ายของปฏิทินของปี เดือนธันวาคมครับ อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีแล้วนะครับผม สิ้นปีแล้ว บอบช้ำมาเกือบทั้งปีครับปีนี้ แต่ว่าก็สามารถผ่านมันไปได้ ย้ายครับพี่น้อง ย้ายเลย ทำงานเสร็จเมื่อวานนี้ครับ แปลงนี้ ย้ายครับผม งานชั่วโมงเหมือนเดิมครับ ลุยครับผม ถึงจะบอบช้ำบ้าง แต่ว่าก็ผ่านไปได้นะครับ แต่ละปี ปีหน้าจักสิว่าจั่งใดพี่น้อง หน้างานใหม่โคตรแคบเลยพี่น้อง ทาง โอ้ แคบคัก เดี๋ยวพ้นบ่เนาะมึง สายไฟ สายไฟกะต่ำ บ่มีแนวสวะบ่ โอ้ <laughs> ขึ้นมาปลดสายไฟ แคบอีหลีครับพี่น้อง ทั้งง่าไม้ทั้ง เติมลมจักหน่อยนะ ตะหม่องแคบๆ ครับพี่น้อง คิดว่าเฮ็ดงาน พ.ด. เนาะ นก งานขุด พัฒนาที่ดิน ไปแคบๆอย่างนี้เลยครับ ลัดเลาะไปนำป่าอ้อยมันจั่งซี้แหละ เฮ้ยทางไหม อดเอาฮอดตรงนั้นก็ได้เอารถลงครับ โอ้โห ไปได้ครับ ไป พ่อเนี่ย ลงตรงนี้แหละ นี่ครับงานครับ ขุดสระครับผม เพิ่นว่าหน้าเพิ่นเป็นหน้าโคกครับมันบ่มีน้ำครับพี่น้องเลยมาขุดสระ ขุดเป็นแบบ ขั้นกันน้ำนะครับขุดขั้นกันน้ำ กะว่าเวลาฝนตกมาให้มีน้ำเลยนะครับ มาส่งกัปตันโหลนถึงที่แล้วได้กลับคืนไปซื้อ จาระบีครับจาระบีหมดครับ โอ้พี่น้องหน้างานครับ ปั้นฝายครับ ทำฝายชะลอน้ำครับ ขุดงานชั่วโมงนะครับผม หลายๆคนก็ถามมาในคอมเมนต์นะครับถามว่า ขุดงานชั่วโมงชั่วโมงละเท่าไหร่นะครับ ชั่วโมงละ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,000 กว่าแล้วแต่งานมากงานน้อยครับ ถ้างานเยอะก็ จะถูกลงมาอีกนะครับผม อยู่ราวๆ ก็อยู่ราวๆ 2,000 กว่าครับผม บ่ถึง 3,000 หรอกพี่น้อง ตรงนี้ลูกค้าเริ่มต้นที่5 ชั่วโมงครับ อย่างต่ำ5 ชั่วโมงครับ ก็คือการขุดนี่ครับทำฝายนะครับ ไปตรงนี้ครับผม กันทางน้ำเอาไว้เพื่อให้น้ำนี่มัน ไหลเข้านานะครับ เฮ็ดคู่ครับสร้างขั้นฝายขึ้นแล้วก็ สามารถให้รถ ไต่ได้ครับ ให้รถแบคโฮยืน ได้นะครับ โอ้ดินตับครับ แข็งอยู่ครับแต่ว่าก็พอขุดได้นะครับ โอ้ ตักใส่รถดำก็ดีครับดินนี่สิ โอ้ ดินแข็งครับพี่น้อง แรง แรง ทีมหนึ่งก็แล่นดินอยู่ครับมื้อนี้ ตักขึ้นไว้ขึ้นไว้ครับ จั่งค่อยขึ้นแต่งทางหลังนะครับ นาบ่มีน้ำครับ ลาวว่า จั่งใดมันมีน้ำครับ จั่งใดนาพ่อสิมีน้ำว่าซั่น ลาวเลยว่าเฮ็ด